จัดการข้อร้องเรียนมาอยู่หมวดสามได้ไงก็ไม่รู้อืมมันเรื่องของการร้องเรียนคือเขามองว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดข้อร้องเรียนผู้รับบริการตรงนี้มองว่าข้อร้องเรียนจากผู้รับบริการไม่ใช่ข้อร้องเรียนเรื่องทางกฎหมายนะคะเป็นข้อร้องเรียนจากผู้รับบริการถ้าหนึ่งถึงสามเราทำดีแล้ว สามจุดสี่ แทบไม่มีเลยแต่เราต้องตั้งรับต้องมีการวางแผนทำงานเชิงรุกไม่ใช่ว่าฉันทำดีแล้วฉันก็ไม่รู้จะตอบอะไร สามจุดสี่ ไม่ใช่นะคะเขาก็เลยบอกว่าถึงวันนี้ยังไม่มีแต่เราก็ต้องมีวิธีการจัดการนั่นคือ basic basic คือมีการจัดการข้อร้องเรียนตรงเนี้ยกลุ่มกฎหมายมีอยู่แล้วเขาจะบอกเลยว่ามีหนังสือมาถ้ามีข้อร้องเรียนมาเจ็ดวันเสนออะไรถ้าถ้าไม่มีมูลอะไรเขาจะมีเป็นผังของเขาอะตรงกลุ่มกฎหมายอะค่ะ อันเนี้ยมีอยู่แล้ว basic แต่พอ advance advance ก็คือเปิดช่องทางการร้องเรียนสมัยก่อนจะร้องเรียนอะไรทิ้งต้อง เดิน walk in เข้าไปไปเขียนจดหมายสนเทศเดี๋ยวนี้มีอะไรคะ ขึ้นเว็บไซต์เขตเปิดเข้าเว็บไซต์เขตมันจะมีเด้ง pop up มาถ้าข้อนี้ท่านไม่มี ไอ ที เอ ท่านตกไปแล้วเพราะข้อนี้สัมพันธ์กับ ไอ ที เอ ลองไปดูวิธีการตอบ ไอ ที เอ ที่เกี่ยวกับอันเนี้ยและเอามาตอบว่าเราใช้ช่องทางอะไรรับร้องเรียนนะคะสุดท้ายแล้วก็คือนำเทคโนโลยีต่างๆรวบรวมข้อร้องเรียนให้เป็นระบบแล้วเอามาแก้ปัญหาบางทีเรามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำสรุปเป็นสถิติ ปีการศึกษาสามเดือนหกเดือนและดูว่าร้องเรียนอะไรมันเยอะสุดเอาเรื่องนั้นมาแก้ปัญหาก่อน อาจจะไม่ได้แก้วันนี้คล้ายๆวิธีเดียวกันทำเป็นสถิติเพื่อให้รู้ว่าส่วนใหญ่อะเราโดนร้องเรียนเรื่องอะไรแล้วเอาให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบไปหาวิธีแก้ปัญหาอ่ะถ้าเขาส่วนใหญ่ร้องเรียนมาว่าไม่ได้รับการบริการที่ดีเจ้าหน้าที่พูดจาไม่เพราะเอ๊ะรอบนี้ก็ยังร้องเรียนเรื่องนี้อีกแสดงว่ามันต้องมันต้องมีอะไรละอาจจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันแล้วก็ส่งต่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาจะได้เป็นข้อมูลในการปรับบุคลิกถูกไหมคะอันเนี้ย มันจะเป็นวิธีการเพราะเขาเชื่อว่าถ้าเราบริการผู้รับบริการเราดี ข้อร้องเรียนจะไม่เกิดนะคะแต่ทางรัฐก็คือไปดูในแบบตอบของ ไอ ที เอ อ่ะถ้าถามเกี่ยวกับข้อร้องเรียนอ่ะประเด็นสามตัวเนี้ยช่องทางร้องเรียนจัดการการร้องเรียนและบริหารจัดอย่างเป็นระบบใน ไอ ที เอ มีถามท่านเอาตรงนั้นมาตอบตรงนี้ก็ได้ค่ะ